สำนักงานกิจการนักศึกษาจึงมีแนวคิดที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้น
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการเครือข่ายหอพักปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดในวันนี้นะครับ การจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเครือข่ายหอพักในครั้งนี้นะครับเรามองวัตถุประสงค์หลักในการช่วยกันป้องกันอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาหรือสถาบันการศึกษานะครับ ประเด็นที่2เรามุ่งในการที่จะช่วยลดป้องกันปัญหาอาชญากรรมรวมถึงกรณีที่มีข่าวนะครับเช่นเรื่องการกราดยิงเพื่อให้เป็นการเตรียมในการป้องกันอย่างดีนะครับและอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของอัคคีภัยซึ่งเป็นภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับโดยที่ไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้ในการเตรียมพร้อมในการป้องกันปัญหาดังกล่าวนี้ก็จะนำไปสู่เรื่องของคุณภาพของหอพักโดยที่ safety หรือว่าความปลอดภัยนั้นถือเป็นหัวใจสำคัญของงานนี้ครับ
A B C D นะครับเขาจะมีสัญลักษณ์บอกเลย สามประเภท นะครับ ห้อง control นะครับ ที่มีอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์นะครับ สมควรใช้ CO2